Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่28นะครับเข้า2นอยนะครับเมื่อวานนะครับ VIP เข้า46เต็มๆนะครับ ส่วนปกตินะครับเอาตัว84ของพิเศษไปออก ปกตินะครับ84เลขล่างนะครับ เลขเด่น พิเศษก็เข้า8เลขวิ่งไม่เข้า ปกติเข้า3เลขเด่น ส่วน VIP นะครับเข้าทั้ง4ทั้ง6นะครับ สูตรกำลังเดินดีนะครับช่วงนี้นะครับเข้าทุกวันนะครับ VIP เข้า46เต็มๆเลยนะครับเลขแค่2ตัวครับตัวเลขแค่2ตัวครับไปกลับ เรามาคำนวณงวดวันที่29พร้อมกันเลยนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกลับ บนล่าง ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้ทีละหน่อยเลยนะครับ ทั้ง3หน่อยนะครับ มา พิเศษก่อนนะครับ พิเศษก็จะมี8 6 6 8 5 3 3 5ของปกติ จะมี70 07 94 49 VIP นะครับ VIP ก็จะมี33 11 13 31อย่าลืมนะครับที่ผมบอกทุกคลิปนะครับว่าให้เอาตัวเลขทุกตัวนะครับไป เล่นแต่ละหน่อยเล่นแต่ละหน่อยนะครับตัวเลขไม่เยอะนะครับ2 4 6 8 10 12 12ตัวเองนะครับ ตัวเลข6ตัวแหละครับแต่ว่าไปกลับ อย่าลืมนะครับบางวันมันก็ออกสับนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับ แต่เมื่อวานนี้เข้า2นอยนะครับเมื่อวาน ส่วนเลขวิ่งเลขเด่นเลขวิ่งนะครับของพิเศษนะครับ เด่น6วิ่ง8ของปกตินะครับเด่น4นะครับเด่น4วิ่ง0นะครับ ของ VIP นะครับ เด่น1วิ่ง3ใครที่ไม่ชอบ ตัวเลขข้างบนนะครับจับเลขเด่นเลขวิ่งไปเล่นก็ได้นะครับไปเล่นหาตัวที่ชอบใส่เลยครับ ประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ